ครับกราบเรียน ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ กับผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตอภิปราย ร่างพิธีสารข้อตกลงร่วมว่าด้วยการยอมรับ คุณสมบัติบุคลากรด้านการท่องเที่ยวอาเซียน ซึ่งรัฐบาลได้เสนอให้ที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ให้ความเห็นชอบในการลงนาม ก่อนอื่นกับผมขอเรียนว่าขอสนับสนุน การลงนามในพิธีสารนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ ในด้าน ธุรกิจการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ สามารถขยายให้กว้างขวางขึ้น อย่างน้อยก็ในกลุ่มระดับประเทศอาเซียน หรือไม่ยิ่งในการที่จะขยายครอบคลุมตำแหน่งงานในสาขา ไมซ์ คือ Meeting Incentive Conference and Exhibition และการจัดกิจกรรมหรือที่เราเรียกว่า Event Organize Organizer ทั้งสองกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ครอบคลุม ธุรกิจต่างๆของประเทศ โดยเฉพาะยิ่งในระดับ เอส เอ็ม อี ค่อนข้างมาก หลายพันองค์กร สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนเพิ่มเสนอเพิ่มเติมจากเพื่อนสมาชิกที่ได้พูดไปแล้ว จะมุ่งเน้นไปสู่การพัฒนาบุคลากร การลงนามนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่จะให้สามารถ บรรลุ สิ่งที่เราไปลงนามและให้เกิดประโยชน์ แก่ประชาชนแก่แรงงานของประเทศนั้น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญจะต้องมีแผนงาน อย่างชัดเจนต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม เรายังไม่ได้พูดถึงการพัฒนาบุคลากรในด้าน ไมซ์ หรือในด้าน Event Organizer Organizer ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ คนไทย มีความสามารถสูง ทั้งโดยส่วนตัว บางส่วนก็ผ่านการศึกษา จากมหาลัย ซึ่งตอนนี้ก็มีเปิดหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น เรามีหน่วยงานอยู่สองหน่วยงาน ซึ่งกับผมอยากจะฝากให้ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ ให้ความสำคัญในการประสานงาน องค์กรแรกคือ ที เซป ที เซป หรือ Thailand Convention and Exhibition Bureau มีหน้าที่ในการส่งเสริม การจัดประชุมการจัดกิจกรรมต่างๆที่เป็น Convention หรือ Conference ของประเทศตั้งมาแล้วประมาณ สิบเจ็ด ปี เป็นองค์การมหาชน ซึ่งก็ได้ดำเนินการหลายเรื่อง รวมถึงการส่งเสริมให้มีการจัดสร้าง ที่ประชุมระดับนานาชาติขึ้นในประเทศในหลายจังหวัด แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการที่จะพยายามพัฒนาบุคลากร จับมือกับมหาลัยเช่นศิลปากร ในการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรด้านไมซ์ ให้ มีขีดความสามารถในการที่จะดำเนินงานแล้วก็แข่งขันได้ อีกสถาบันหนึ่งคือสคช หรือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเป็นองค์การมหาชนเช่นเดียวกัน จัดตั้งมาได้ประมาณสิบปีเศษ องค์การองค์กรนี้เป็นองค์กรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะทำให้ เป้าหมายของพิธีสารนี้บรรลุผลสำเร็จ เพราะองค์กรมหาชนที่เราเรียกว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั้น มีหน้าที่ในการจัดทำสมรรถนะ มาตรฐานสมรรถนะวิชาชีพ หรือเรียกว่า professional qualification โดยผลนี้รัฐบาลได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ มีสถาบันที่จะสามารถสร้างมาตรฐาน แล้วก็สามารถที่จะให้มีการตรวจสอบ มีการทดสอบแล้วก็มีการประเมินบุคลากร ผมเองเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ แล้วก็ได้ริเริ่มให้มีการสร้างมาตรฐานในด้านของการ ท่องเที่ยวด้านของการจัดประชุมต่างๆจัดกิจกรรมต่างๆณเวลานี้ ก็มีมาตรฐาน ของบุคลากรในตำแหน่งงานต่างๆตามที่กำหนดในพิธีสารนี้ ไว้จำนวนหนึ่ง แม้จะยังไม่ครบก็แล้วแต่ แต่ความคืบหน้าในการสร้างมาตรฐานนั้นก็ยังไปไม่ถึงกับขั้น ให้มีองค์กรขึ้นมาทดสอบ องค์กรขึ้นมาประเมินผล ขีดความสามารถหรือสมรรถนะของบุคลากร ก็จึงอยากจะฝากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ดำเนินการในการที่จะ ให้การจัดทำมาตรฐานเนี่ย ได้ก้าวไกลไปถึงมีการทดสอบจริง แล้วก็รวมถึงมีการให้นำมาตรฐานนี้ไปสอน ในสถาบันการศึกษาของบ้านเรา เพื่อพัฒนาให้บุคลากรในด้าน ไมซ์ในด้านการจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์ ของไทยนั้นได้มีมาตรฐานสูงขึ้น แล้วก็สามารถนำไปอ้างอิง กับประเทศต่างๆได้ รวมถึงอยากให้ส่งเสริมให้การจัดทำสมรรถนะ มาตรฐานสมรรถนะวิชาชีพด้านนี้ เป็น ระดับนานาชาติคือมีการประสาน ร่วมกันกับประเทศในอาเซียน ซึ่งที่จริงเราก็มีความร่วมมือกับหลายประเทศเช่นสิงคโปร์ มาเลเซียและอินโดนีเซีย แต่กระผมไม่แน่ใจว่าจะครอบคลุมในสาขาวิชา ที่อยู่ในพิธีสารนี้ครบถ้วนหรือไม่ มันการจัดทำมาตรฐานร่วมกัน แล้วการสร้างมาตรฐานการสร้างบุคลากร ในด้านนี้ของประเทศไทยนั้น ก็จะทำให้ เกิดมาตรฐานที่ สามารถเราไปแข่งขันหรือส่งออกผมเชื่อว่าเรามีบุคลากรจำนวนมาก ที่สามารถไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านได้ ในด้านของไมซ์ในด้านของการจัดกิจกรรม ก็ขอกราบเรียนเป็นข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะผ่านไปทางผ่านท่านประธานไปยังกระทรวง การท่องเที่ยวและการกีฬาครับขอบพระคุณครับ
ครับ